สามสิไหลพี่น้องเอ้ย สัวไก่มือเดียว
ต้มไก่บ้าน
ยกไป
มันฮ้อน
อ๋อ
เด้อจับขา
แทนที่สิจับหูมันเนาะ
อ่ะพี่น้อง ต้มไก่เป็นโตเลยเลยนี่ ตอนใหญ่ๆของไผของมันมา แซ่บๆไก่บ้านได้นี่
อืม
โอ้ยแซ่บเด้อบ่แม่นไก่พันธุ์ พ่ออีเติ้นมาแซ่บไปเอาที่ละหาหกโตก่อน แต่ว่าบ่มีตับ เพิ่นบ่ให้ตับได้นี่
อืม
มันเนื้อมันจะแข็งต่างกัน เป็นโจรอยู่ค่ะ มาอ่ะ
โอ้ย
<laughs> ไปเอวของสอง
พี่ เดี๋ยว
มากแต่ละใจอ่ะ
มันก็พูดแล้ว
อืมแข็ง
เอามีดบ่
มีหน่อยให้มันใช้
เนอะ
กินน้ำบ่เป็น
เขา บ่อยากกินเป็นโตเว้ย
กินเป็นโตหันกินน้ำบ่เป็นปานใด
โตได้หรอบ่ บ่ไต่หนัก เสียมาเพียงตัว
อืม เหนียวก็เหนียวขนาด เหนียวขนาด
อีกมา
อืม ปลาย่างดี
บ่หยัง ว่าเสือกับบังอยู่
ลบไป ลบไปลูก
บังเฟมอยู่
เสีย
ไปลูกไป
อืมพอไหม
วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อแมวด้วยลูก
มาเด้อ
อืม
ทำส่งตีกัน นอนลงกัน หงายพระโลกมัน
บ่เป็นครูกันเนาะ
อืม มา
อืมฟังมัน
มันจะได้ปะเนี่ย
ก็อยากเป็นนักแสดง
บังขาวลูก
อืม
บังแง่กินโน่เสือ มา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 สิ
จะไปตอนมัน
มา
โอ้ย
มา มาเร็วมาเร็ว
งาม อย่า
ไม่รู้
ไงมาพี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่ เกิดน้ำเจอน้ำมุดเนี่ย
บ่เป็นหยัง
เนี่ย เดี๋ยว
เนี่ยคาเฟ่
เออเพิ่นนี่
บ่เป็นหยัง
เด้ บ่ <laughs> อยากเข้าอยู่บ่สึก <laughs> นี่เด้โอ้ตับมันตลอด โอ้เจอนางบ่ไปวะนี่ คาอยู่พื้น
อยากกินฮะ เนี่ยข้าวกล้อง เอาแต่หนูเจอวะ หนูมียอดวิวบ่เอาเพิ่นว่า เอาแต่อ้วนๆดำๆ ของเพิ่นกวางเนาะ เข้าก็เข้าห้องเขา นอนอยู่เก้าอี้ เปิดพัดลมไว้ซะ ใครอยากนอนก็นอน บ่เป็นสายมาสาย พ่อเพิ่นก็บ่มาหาเอาลูกเพิ่น อ้ายก็บ่จักสินอน นอนหมุนตีน คันแขวก็เอาเล็บมาขูดขาเฮา
แม่นอน
บ้านนี้ ไล่ไปมานอนหมุนหมอนนำกันบาดนี้โอ้ย แฮง ทั้งน้องก็อยู่เก้าอี้ พัดลมทางคนมาเอาวะ จังซี่ น้องเก่า
พุทธนะ
จังไหนเหนียวสมใจไหมจ้า
ไก่หวานไก่เหนียว
หาคนนั่งเก็บ บ่สดจะงามให้มันอยู่ไปเดียว ต้องจอมันกินบ่ได้ <laughs> เนาะ
ใครจะนำมาเถิด
มึงหาถามดอกแล้วว่า ความช่วยมึงก็ตกอยู่นำมึงแหละดอก
ไม่ได้นั่งไก่ ไม่ได้นั่งไก่หมอครับ ไม่ได้นั่งไก่หมอนะมันตรง
เบิดก่อน
เอาอุ่นได้ดอกเป็นเงาเนาะ
บ่อยากลุกเรื่อง เงียงตัวก่อนโอ้ มาตากแห้ง
ไปจ้ะ ตัวเองบ่
ออก หมดออกทนไม่ไหวแล้ว โอ้ ขนาดเนื้อสะโพกยังกินบ่ได้
มาพี่น้องสดนอนทอดห่วยๆ
โอ้
แซ่บๆบ่ยอมหนี
จักสิกินจีนตัวใดเด้
สดน้ำจำแจ่วไง
โอ้ เหนียวขนาด
กินกระบานแซ่บๆสดน้ำจำแจ่ว
ปิ้งเหนียวเด่น
ก็เอือบอกปิ้งอยู่
โอ้
นี่จะมักอกกับตับเป็น ตับหมูเลย
เหนียวเป็นเหนียว
มันคือฮ้อน
บ่ฮ้อนนะ
โถ ลวก
ไก่นะว่าจะเรื่องเหนียวแห้ง7 เดือน 8 เดือน
มามา
มันสิมา
ฮ้อน ลวกปากด้วย
เขากินได้แต่ขา ไก่ยำบ่ได้ เนาะ อืม
ไปแล้วว่าพ่อใหญ่ หายังพ่อใหญ่ ค่ะ ไปจะต้มขาได้หลายคือไอ้หนามไม้ บ่ต้องใช้ไก่ได้แม่ใช้ขาได้หลาย
นี่แพงกว่าไก่พุ่นแล้ว
ผมก็ปัจจัยละหมากนั่นน่ะ
อืม
แม่นแล้วเรือไหวครับ ไหวจะเป็นชิว
อืม
ลวกปากเลยเด้จอด เพิ่นจอดมาเตะปลาหัวกระสด
แซ่บอยู่แต่ว่ามัน เหนียวบ่แห้ง
อันนี้มาซดน้ำจ้ำแจ่ว
ปากบ่ได้ ไก่มันเหนียว แบบสเต็กเลย ข้าวเบิดไก่ยังเนาะ บ่เคยพ้อ
ไม่ กินเบิดเอง
ขอตัวไปก่อน เพราะว่ากินเพิ่งแล้ว